ชอบงั้นไปถ่ายสาวๆยืนรอรถเมล์เหรอ
เออใช่
อ๋อ
ปุ๊ก เป้า เอ อีทแล้วก็ต่อย
รอรถเมล์อยู่ค่ะ
ช่องนนทรี
ช่องนนทรีเหรอ
ฉันน่ะไม่ได้นั่งรถไฟฉันนั่งรถ
แน่นไหมกันนะ แน่นะ ไปหมอชิดอ่ะ
เป็นไปถึงจะได้เลย ใช่ไหม
เราเป็นวัยรุ่นอยู่ตรงนี้ ถ่ายคนยืนสิคะ
ช่วงมีความสุข ถ่ายรูปอีก
ช่องนนทรีแล้ว
สายไหนบ้าง
อ๋อ ใช่น่าเที่ยวอ่ะ
สวยจังอ่ะมันอยู่เมืองนอกเลยอ่ะเนี่ยไปเมืองนอกแล้ว
มันสายของกทมใช่ไหม
นู่นสถานี BRT อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
ไม่รู้อะค่ะ
กดยังไงอ่ะ
เอาหยอดเหรียญก่อน
สัมผัสจอภาพเพื่อเข้าสู่ระบบ
หยอดเหรียญข้างบน
ก็เนี่ย
หยอดเหรียญ
ไปไหนนะไปไหนนะ
ข้างบน
เราจะ
นี่หยอดเหรียญ
ข้างบนหยอดเหรียญก่อน
หยอดเหรียญเขาบอกให้เลือกสถานีก่อน
อ๋อเลือกกดราชพฤกษ์
นี่ไง เลือกสถานีราชพฤกษ์
สุดเลยสุดท้ายเลย
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นเอาขึ้นแล้ว
แล้วก็
มาแล้ว
หยอดเหรียญ
หยอดเหรียญ
รับตั๋วแค่นี้แหละ
อ้าว
ได้ไง
ปึ๊บออกมายังปึ๊บอ้าวข้างล่าง
ออกมาแล้ว
อ๋อ
ใช้ได้
เอง
สถานี BRT ช่องนนทรี
ไม่ได้ขึ้นไปคนเดียวนะคะ
นี่พระรามเก้าอยู่นี่เมื่อกี้ภูมิพล
มันมีสองสะพานที่เปิดได้รู้สึกว่า
อะไรบ้างคะ
มีสะพานพุทธหนึ่งแหละแต่อีกสะพานไม่แน่ใจ
ถนนตกอะถ้าทางถนนตกคือสะพานไหน
นี่พระรามเก้าป่ะไอ้นี่พระรามสามเหรอ เนี่ย พระรามสามนะสวยเนี่ย
นี่พระรามเก้า
อันนี้มันจะภูเขาไทยเจริญ
ด้านขวาก็สวย
อันนี้สะพานเป็นที่เขาสร้าง
อาจารย์ชอบด้านขวาก็สวยค่ะ
นี่แหละแม่น้ำ
แสดงว่ามันสร้างเรียบมากับมันนั่นเลยนะ
นะ
สร้างเรียบมากับไอ้
สวยจังเลย
จุดนี้จะสวย
เดี๋ยวจะไปแย่ให้ไทยน้ำลายหก แต่ไม่มา
ไทยชอบเที่ยวนะน่าจะมา
แล้วไทยก็ชอบเที่ยวแบบนี้
โอกาสสีแดง
วิขันไปไหนแล้ว
เข้าห้องน้ำ มองได้ฝันมองตาเป็นมันเลย
แล้วก็ซูมออกมา ซูมออกก็จะเห็น
ขนาดนี้อยู่ที่เซ็นทรัล
เอาพูดอะไรหน่อยดิ
อร่อยจังเลยไก่ย่างสไปซี่ ไส้กรอก
น่ากินจัง
ขาหมู
หมูบอ
ขาหมูอะไร เยอรมันไม่เยอรมันแล้ว
ให้เขาเพิ่มจานเลย ให้เขาเพิ่มจานว่างมาอย่างนั้น
ไปเปลี่ยนโปรโมชั่น ไปเปลี่ยนโปรโมชั่นได้แล้วได้แล้วลึกหนึ่งลึกหนึ่ง
ต่อยชี้ดิ
ห้ามถ่ายรูปนะครับ
อ๋อ หอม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  หอม
BRT
อ๋อถ้าจะถามตรงนี้ไม่ต้องยืนกับไม่ใช่หมายถึงว่า ยืนขย่งแล้วก็ชูแขนขึ้นหายใจเข้าตัวรู้เองอะว่าตัวทำได้แต่ตัวไม่ได้ตัวก็ลงมา แต่ถ้าต้นไม้ไม่รู้ทำได้ตอนนั้นก็ไปต้องยืนขาเดียวให้
เบอร์รี่
ปีเดียวใช่แป๊บเดียวเอง
เนี่ยจะมาแล้ว
อยู่แล้วมีแต่ความสุข
แม่น้ำแล้ว
โอ้สวยเนี่ยสวยสวยวัดเนี่ยสวยไม่รู้วัดอะไร
สวยจังเลย
เนาะเมื่อกี้
ด้านนู้นก็
ขาไปก็เห็น
คอนโดมันก็ดึงน้ำเยอะ
นู่นไงเสาชิงช้า
ไปกับเมียแกปล่อยกันไปก่อน เดี๋ยวพอเมียมากลับไปหมดแล้วเหงาเหงาไม่เอาละ
เสาขึ้นกระได ถึงแล้วย่านเจริญกรุง
มันล้างเลยแล้วมันเปิด5 โมงไอ้คนที่มันบอกเราอ่ะมันไม่ศึกษาข้อมูลไม่ดี5 โมง พอมาถึงเอาไม่มีอะไรเลยอ่ะเดินเขาบอกให้เราเดินถ่ายก้นเราเหรอ ไอ้เราก็ต้องหันหน้าสิหันหน้า มันจะไปให้เขาถ่าย
ตึกสวยคนสวยหรือเปล่า ก็เห็นแม่ออกทุกวันทุกวัน รู้ว่าสาวสาวสปวอสปวอ
ไม่
ดีไม่ดี
แล้วก็พอขึ้นจากปั๊บก็ ถึงหมอชิดไง แต่ว่าเราได้นั่งเรือเพิ่ม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูลดให้ค่ะ
ฝรั่ง
กับคนจีนแล้วกันสุขีหน่อย
มาแล้วมาแล้วต้องมาแล้ว
ชอบควงคนจีน
เดี๋ยวสายตาเสีย
อันนี้ควงคนไทย
พระอาทิตย์ตอนเที่ยงนี้ยังดูมาแล้วไง
เอาไลฟ์หน่อยไลฟ์หน่อยไลฟ์หน่อย
เยี่ยมเลยแอบถ่ายก้นเราอีกแล้ว
บ้านเก่าสมัย อันนี้เขาเหลือไว้นะ
อันนี้วิดีโอใช่ไหมสวยหรือเปล่าเพื่อนสวยเปล่า เพื่อนสวยหรือเปล่า
โพสหน้าหน่อย
แล้วไม่มีรูปโชคเลยอ่ะ รอคิวขึ้นบิ๊กไอ
แล้วก็ไปที่กระเช้าใช่ไหม อ๋อเดินถ่ายเข้ามาเลย
ระวังเท้าด้วยนะครับระวังเท้านะครับ
ตัวไปวิศวะแต่เขาไปรุ่นแต่ว่าบ้องอ่ะเขาเป็นคนจัดการสวยสวยสวย นี่สังเกตไหมไอ้นี่มัน
จะโดนมอง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินแม่เสียงแซดเลยเนี่ยบนกระเช้าลอยฟ้า
เอ้ยใช่ใช่
สัญญาณ
ใช่พระจันทร์ใช่
อะไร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 
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
วันนี้วันพระวันนี้วันพระ
นั่นเรือเปล่าเนี่ยเรือหรือเปล่า
ว่าไงนะคะ
ใช่ใช่
ใช่เรากำลังอยู่บนกระเช้าลอยฟ้าเรากำลังอยู่บนกระเช้าลอยฟ้า โอ้ยฟังใครไม่รู้
เห็นไหมฟังไม่
นี่เรานั่งแล้วมันจะโยกไหมสมมติเราโยกไปโยกมามันจะโยก
โยก
มันก็แกว่งอะมันแกว่งอะมันก็แกว่ง
หันมาดูหน่อยดูกล้องหน่อย
สวยเปล่าเพื่อนสวยเปล่า
อ้าวดู
วิวสวยมาก
วิวสวย
พระจันทร์ก็สวยโน่น
แม่น้ำสวยจริง
ก็ถูกของก็ถูกกินตรงไหนก็ได้
ใช่มีให้กินนั่งตรงไหนก็ได้
แจ่มใสตรง
แล้วก็มี
นี่เขาบอกมาเขาบอกว่า
กินเมื่อไหร่ก็ได้มีทั้งคืน
ใช่ตลอด
ขออีกทีขออีกทีหันมาหันมา
เพื่อนสวยเปล่า
โอ้สวยวิวก็สวย
แม่น้ำสวย
ขอ วิวสวยกับคนอีก
แม่น้ำสวย
แต่น่าทึ่งว่า
อันนี้นี่กรุงเทพ
สัญญาณนะมันสูงเรามันก็ได้ยิน
นี่กรุงเทพนั่นฝั่งทนเนี่ย
เราบอกว่า
ฝั่งนู้นฝั่งทน
เขาไม่ได้ยินเสียงไทยพูดเลยใช่ไหมมันไปถึงปากอ่าวแล้วกลับใช่ไหม
ว่าจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
ก็ไม่ถึง
เหรอ
ทำไมมันแล่นเนี่ยนิ่งมากเลยนะ
มันนิ่งมันตอนนี้มันหยุด
ไม่หยุดที่มันนิ่งเมื่อเราจะมองไปอย่างนี้ดิ
เรา
กลัวความสูง
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่สูง
ไม่มันก็มองดูว่าเราอยู่บนที่สูงไม่กลัว
ก็ไม่สูง
อ้าวแล้วไงขึ้นคอนโดนี่มองลงไป
แต่ที่นั่นน่ะเขากลัว
อะไรแต่ว่ามันหยุด
ไปกลางวัน
คือเวลาหมุนเราเฉยๆแต่พอหยุดที่เราไม่กล้านิ่งกระดิก
แล้ว
โอ้ทำไมเราเฉยๆเราไม่มีปัญหา
อะไร
นี่รอบที่หนึ่งแล้วเนี่ย
นี่รอบที่หนึ่ง
มาสามรอบไหมเหรอ
ใช่
รอบละ50 บาท
ก็ดีก็ได้รู้ว่ามันเป็นอะไร
บาท
ดวงใจ เริ่มดิ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานจะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโพยกลีบดอกโรยก็ร่วงโรยไป ลมโชยดอกโรยร่วงพลู เลี้ยวดูเหมือนเราจากกัน นับคืนนับวันโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ให้ใจ ขอลาแล้วแดนเคยชื่น ทั้งลำทั้งคืนอาลัย เกษตรรักสุดหัว เราสวงมันดังขาดใจ รักลาล้างลางห่างไกลแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืมแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืมนนทรีกำลังแลกผลิ ไม่ได้สิจะเขียวงามตา อยู่ชนะตาปี สีไม่มีโรยลา เขียวขจีสดใส ชื่นหัวใจของเกษตรทุกคราชื่นหัวใจของเกษตรทุกครา
อ่ะตบมือตบมือตบมือ
สาม
รอบนี้ลงแล้ว
สุดท้ายละ
ดูวิวดูวิว
จบ bye bye เอเชียที bye bye เจ็ดคนเราไปกัน ครบ ไปครบ
ด้านนี้ก็ได้นะครับด้านนี้ก็ได้นะครับระวังครับระวังครับ ระวังครับ เดินไปก่อนนะครับหัวเรือ
ตอนนี้ลงเรือนะคะ ไปลงตากสินค่ะ ถึงมือเลย เรา ไม่รู้
ที่มันท่าเรือสาทรแล้วตากสินอยู่ใกล้กันป่ะ
สาทร
จะตากสินเดียวกัน
เราขึ้นไปไอ้เนี่ย ตากสินพอดีอ่ะ
เราก็เดินไปดูไฟ CentralWorld CentralWorld โทรไปโทรไป โทรไปบอกให้รออยู่ standby พอโทรไปปั๊บมันรีบหนีเลย
จะไปจ่ายกู้เนี่ย เที่ยวคะแนนมากินนะ ร้อยเท่ากับ500ไอ้1,000เท่ากับ100 บาท ใช่ไหม ไอ้คะแนนต้องซื้อกินกับมันนะว่าทำคะแนน แต่เดี๋ยวไปลง
มันไม่สวยอ่ะ
เหลือแต่ซาก
ปีใหม่แล้วไป
เหลือแต่ซากค่ะ Happy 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 New Year
เอา ล่ำลากันแล้วล่ำลา ไปเดินไปเดินไปเดินไป
ไปกับตัวเขายังไม่เจอลูกเขาเลย
ไปไป
มันยังภาพมา
ให้รุ่งเรืองใน วันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไป นับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ